คือมันจะมีตัวหนอนแบบนี้ ตัวหนอนแบบนี้นะ แล้วก็ แม่มันก็คือเป็นแมลงเต่า นี่ตัวหนอนเพียบเลย ขายเยอะเลย นี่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  ต้องเอาไฟลงเผาให้หมดเลย เป็นหนอนเยอะ ล่มไปหนึ่งลัง หนอน นะครับ ก็คือศัตรูชันโรง ตัวนี้เขาอย่างที่เห็นว่า มันจะมีแมงวันทองนะ แต่นี่คือตัวนี้ อันนี้คือตัวที่มัน แปรสภาพจากหนอนมาแล้วมั้งผมว่านะ